เหตุผลแบบง่ายๆอ้าว
กูลงกับใครเนี่ย
อ้าวลงคนเดียวเหรอเนี่ย
กูไม่ได้ตาม
กูตามใครอ่ะ
<laughs> ตาย
มีคนนะใครลงกูสีฟ้าไอ้แบงค์มีสองคนแต่ไม่รู้มันตี้เดียวกันไหมนะไอ้สองคนนั้นนะ
ช่วยด้วยมิสเตอร์บีด
อยู่หลังเนี้ย
จด กำลังขับรถไป
ไม่มีปืนเลยบิว
นี่ไงเอาปืนกูไปไม่ได้ใจดีนะเพราะกูเปลี่ยนปืน
เฮ้ย
เนี่ยกระสุนส้มกับนั่นนะปืนอย่างนู้น
ได้ดูเลยปะ
แม่งยังไม่รู้เลยมันอยู่ไหนไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยว <laughs> ลุยเลยเหรอ
กูมีฮิว
เฮ้ยมันกำลังมันอยู่โน้นอยู่โน้นเฮ้ย
กูไม่มีสโคป
รอก่อน900 เมตร
ข้างล่างคนหนึ่ง หน้ามึงเลย
ข้างกู กูเจ็บ ขวาบิวข้างหน้ามาแล้วข้างซ้ายมาแล้ว
เอาข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าก่อนไหม
ได้มันขึ้นชั้นสองเฮีย
มันกำลังจะขึ้นข้างบนในแบงค์
เราเข้าไปข้างในกูจะตาย มันลงมาข้างนอก บิว
กูตามตูดมึงอยู่
แบก แบก มาแล้วยิง หลัง
นอนได้ปะวะ ไอ้เหี้ยคานเข้าไปได้เอาไม่ได้นี่หว่า
ชิบหายแล้ว ตรงกูมีคนวะ
เฮ้ย
ไอเฮียนี่
ยิงได้ไงวะ
มาไกลยัง
ใกล้ละสองคนเลยยิงหลังมัน ใจเย็นอีกคนนึงอยู่ใกล้ แต่อยู่ไหนไม่รู้นะ ข้างบนหรือเปล่า อย่าล้มนะอย่าล้มต้องชนะต้องชนะ
กระสุนหมด กูทำได้บิวเชื่อกูมาดิไอ้เฮีย
ระเบิดหรือเปล่าน่ะมัน เข้าสองสองไปไป
เฮ้ย ไฟหาแม่มึงอะ
ไป
ไหน mark หน่อยอยู่ไหน
ตายแล้
เออเหี้ย
ว
ไอ้เหี้ยบอกให้มาร์กหน่อยอีก500
บ้าพาไปบวก
เมตร
หมาอะไร
ไอ้เหี้ยอีกครึ่งโลกว่าจะถึงอะ
โอ้โห
อีกครึ่งกิโลอ่ะไอ้
ไม่เดี๋ยวขับไปเ
เออ
เหี้ย
จอแบบไอ้บิวอีกไปยืนนิ่งให้มันยิง
เฮ้
เจอ แบบมึงไงดิ
มาร์ค
เหี้ยกลับมาล้มอ่ะ
มาร์คอะไรอะมาร์คสกเบิร์กก็เปล่าฮะ
ไปเจออีกตีแล้ว
ไปไหน
เราขับรถมาเจออีกตี ไปบวกไง
M4 ให้พวกกูได้หายใจก่อนไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ฟาร์มอะไรกันเลย
ไปได้แล้ว
หัวใจเต้นตึบตับตึบตับเลย
ชาติเอ้ย
นี่เดี๋ยวไปฟาร์มที่มันเนี่ย
อะไร
โอ้ไปฟาร์มอีกตี
เฮ้ยตรงนี้ปืนเต็มเลย
ตรงนี้มีคน
<laughs> มันอยากยิงมันอยากยิง
อยากยิงแล้ว
ไหนอะ ไหนมึงอะ
ตรง mark เลย
รถอยู่ไหนเนี่ย
ไหนรถมึงอะ
นี่ไงอยู่ใกล้ๆเนี่ย
รถอยู่ไหน
รถอยู่ไหนเอาวิ่ง
รถอยู่
กูไม่เห็น
มึงวิ่ง
ใกล้
ไม่ได้ขับ
วนกูวิ่งวนกู
ๆรถอยู่นี่
กูไม่ได้ขับรถไอ้เหี้ยมันไม่ขึ้น
<laughs> อยู่ใกล้ๆไหนอะฮะ
ไอบิวยาไป ไอบิว
โอ้ยรถเท่จัง เชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่เสร็จอีกเลย
ออกไปกูกินยาข่าวได้ไปเลยใครเอากระสุนเขียววะจะทิ้งละ
เสร็จแล้ว ไม่เอา
กระโดดลงไม่เอา นี่ตรงนี้เลย
โอเคทิ้งละ
นี่เห็นป่ะ
สวนมันสวนมันเออ
จะตายแล้ว โดนหัวไปสองนัด
แล้วกูยิงใครรู้ไหมกูยิงไอ้เหี้ยแบงค์นั่นแหละกูนึกว่ามันนอนอยู่ไกล
ตายเถอะ
ไอ้นี่มั่วนี่หว่า
โอ้ยหมวกหายเลย
แล้วกูโดนยิงเหมือนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
มีหมวกไหม
อืมไม่มี
ไม่มีเลยหมวกสาม ขี้โม้จำได้ว่ามีสองตี
เอื้อ จริงวันนี้กูมีเรียนภาษาอังกฤษนะเนี่ยแต่กูไม่มีงานกูก็เลยแคนแม่งทั้งหมดเลยเหี้ยไม่ต้องเรียนขี้เกียจ
สวยถ้าไม่ดีนี่แหละ
บอกติวเตอร์ไปว่า
เออ
วันนี้ I off นะ
ไอออฟนะ
because I ขี้เกียจแบบภาษาคาราโอเกะไป
มันก็จะรู้อะ ที่นี่ชอบพิมพ์ภาษาอังกฤษ
เขียนคำว่าขี้เกียจ
ผสมคาราโอเกะ
เออ เออฟังไม่ออก
เออ แล้วก็มันนึกไม่ออกอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ไม่แปลนะไม่ทันสคริปต์ไม่ทัน translation เลยเฮ้ยมีคนข้างหน้า airdrop
เอ้ยมีคนเก็บ airdrop อยู่มีคนเก็บ airdrop
อ่าก็น่าดอก เจ็บปะล่ะ
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนก่อนนะเว้ยทำไมมึงได้คิววะ
กูอะได้กูยิงแม่นกว่า
เฮ้ยมีคนกำลังมา
มีคนกำลังไป
ตรงไหนอะ
ไปไหนอะ
ตรงไหน
ไหน
แถวนี้
อ๋อ
ไม่มีชุด
ตายแล้ว
ศพเต็มเลย
อืม
มี100 นัดด้วยในศพอ่ะ
มี scope ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยหลอกล่อ
กระสุนเยอะมากเฮ้ย
แต่ไม่มีสโคปเล่นหรอวะ
เก็บเสียงตัวใน
ไหนขอ
เอ้ยมีเหรอ
ทิ้งไปแล้วนั้นนะ
แถวไหนอะ แถวไหนอ่ะ
บิวเก็บไปแล้วเปล่า
อ๋อ
ยังนะ
เก็บไปแล้ว
บอดมา
ไม่มี
<laughs> เอี่ยวซ้าย
ขอเก็บเสียงหน่อย อ๋ออยู่ที่กู
นั่นไง
เออมั่วยิบหายี่
ไอ้ชิล
<laughs>
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
มาดิให้มันมา
เอออยากได้ร้านค้าแต่กูซื้อเอาเก็บเสียง
ใช้เงินแก้ปัญหา
ระเบิด
เดินไปไหนกันแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อืม มีรถมา รถไอ้แบงค์
อะใคร กูไม่มีรถ
อ๋อรถใครไม่รู้
รถไอติว
แม่ง
เฮ้ย
<laughs> ไปมันไปชุบเพื่อนแสดงว่ามันต้องมีคนที่ชุบแน่ๆ
กูมี mark วงอยู่เนี่ยยังไม่ได้
เฮ้ยนอนอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
mark เลย
เห็น ไอ้เหี้ยนี่ก็ทำ
นอน
นอนโอ้โห นิ่งเลยเหี้ย
ทุเรศว่า
กำลังจะอุ้มเลย
เชีย
มีคนอยู่ตรงนู้น
mark วงอยู่วงเราอ่ะกูไม่มี scope เลยมีแต่คูณสอง
มีแต่ red dot เนี่ย
เฮ้ยไปตรงนู้นไหม mark ส้มใกล้วงด้วยไป mark ส้ม
มองไม่เห็น
ถอยหลัง
<laughs> มีแต่ควัน
กลับหลังกลับหลัง
ยิงคนไหมอ่ะ
กับหลังหัน
อาจจะมี
นี่อยู่แถวนี้แหละ
ไปก่อน ไปข้าง
ข้าง
นี่ข้าง
บน
หน้าข้างบน
บนเนี่ย
ยังโผล่มาอีกนะไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่โดนด้วย ตายมึงตาย
ล็อกไว้
ล้มยัง
ยัง
อยู่ข้างหลังไอ้ควาย
ระเบิด โอ้ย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 
เฮ้ยหนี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 ไอ้แบงค์
หนี
อะไรกูหมอบแล้ว
หนีทำไม
ไอ้ช่วยมันหน่อย
กลัว เอ้ย
ช่วยใครอ่ะ
ใครเนี่ย
เฮ้ยมีคนมา
เอ้ยยิงบอท
เฮ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
เอามันยิงเพื่อน
อุ้ยคนหกไม่ไปละลายตา
เฮ้ยคนมา อืม
ยิงมาตายชัดๆปล่อยบอทน้อย มิสเตอร์มอ
มีคูณสามให้ทิ้งไปละ
โคนไม่ใช่บอท
ใช่เหรอ
มันเพิ่งลงมา
เอ้ยคูณสองว่ะ
เออ
เดี๋ยวคูณสองให้
ชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนติ๊กหน่อยติ๊กหน่อย
<laughs> อยู่ตรงนี้
มองไม่เห็นอะไรเลยตาบอด
สายตา
แต่ตาขยะ
ลงไปแล้ว
วงบีบ
อุ๊ย
วงบีบข้างล่างว่ะ
เฮ้ยมันอยู่บ้านนี้แล้วข้างหน้ากู
ยึดเลย
ไป
ไปยึดเลย
อยู่ข้างนอก อืม
จะเอา
ไปไหนหมดอ่ะคนเดียว
เหลืออีกตัวยังดาวอยู่
เอาคูณสามป่ะ
ได้แล้ว
ทิ้งไปละ
เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
มันไม่ได้ยิงเราใช่ไหม
มันไม่รู้เราอยู่ไหนไม่รู้ ไป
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 เฮียโลกมากอีกสี่คนอ่ะมันน่าจะยิงกันสองตี้ในบ้านหรือเปล่า
ตุยหลัง
ข้างหน้ามีหมู่บ้าน
เฮ้ย
mark อะไรอ่ะ
ไอ้มาอะไร
mark อะไร
นั่นโดนละ หลังหินนี้ เฮ้ยกูยิงตั้งสองนัดไอ้
อืม
อ้าวแล้วที่กูวิ่ง
เหี้ย ทำไมวะ
มานี่ล่ะคืออะไรอะ
มึงโดนมันหลอก
มี
กูอยู่กับใครเนี่ย
โอ้โหสามคนเลย <laughs> มีสามคน
ใช่เหรอโอ้โหเหลือคนเดียว คนเดียวแถวกูปะเนี่ยที่มันยิงเมื่อกี้
ใช่ ตามล่าเลยปัดสโมกไปให้ก่อน
โดนล่าดิมาคนเดียวกูอะ อ้าว
<laughs> ยิงไม่พูดเลย
อยู่บนเนิน
อยากยิงเออ
บนเขา ไอ้เหี้ย
<laughs> <laughs> มั่วโฟคีมั่ว เฮ้ย
<laughs>